โอเคค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะ ก็มาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้ากันบ้างดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยกันคิ้วนะคะ แล้วก็ Babyliss แล้วก็พวกนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวฝักบัวไว้หลังสุดเนาะก็ตัวกันคิ้วนี่นะคะ พอเปิดกล่องมานะคะ ก็จะเจอกับตัวกันคิ้วตัวนี้นะคะ ซึ่งพอดึงฐานของมันออกมาเนี่ยอะพอดึงฐานปุ๊บออกมาก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะคะ แล้วก็ข้างบนนี้นะคะก็จะเป็นเอ่อกันคิ้วนะคะ แล้วก็เปิดปุ๊บจะมีไฟด้วยนะคะ แล้วก็ปรับระดับได้นะคะอ่าปรับระดับได้นะคะ แล้วก็จะมีหัวหัวรองหวีมาให้นะคะ แบบว่าต้องการขนคิ้วสั้นเท่าไหร่สั้นสองมิลลิเมตรสี่มิลลิเมตรหรือว่าเป็นหกมิลลิเมตรนะคะเขาก็จะมีป้ายบอกอยู่อะค่ะ จะมีป้ายบอกอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวเล็กๆนะคะ ก็จะมีบอกให้นะคะ พร้อมกับแปรงปัดเศษขนคิ้วอะไรแบบนี้นะคะ ที่ติดอะไรอย่างนี้นะคะ แปรงทำความสะอาดของเขานะคะ ก็ราคาเดิมค่ะสองร้อยยี่สิบบาทนะคะ ตัวนี้ โอเคค่ะ มาถึงเจ้าสองตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวมา sample ตัวนี้ก่อนเนาะโอเคค่ะ มาถึงอันต่อมานะคะ คือจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเอ่อ three in one แบบว่าพับเก็บได้นะคะ คือชีจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มสวิตช์แค่ on off อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชีร้อนไหมเดี๋ยวขอนิ้วแตะนิดนึงว้าหีแหกก็ถามว่าชี three in one ยังไง อ่ะหนึ่งเลย ชีชีหนีบตรงได้นะคะ ก็เวลาเราจะเลือกหนีบตรงเลยเนี่ยอ่ะกดปุ่มสวิตช์หัวตรงเนี้ย แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บชีก็จะเปิดออกมาอ่ะอันนี้เป็นหนีบตรงปกติอ่ะหนีบค่ะหนีบอ่ะหนีบนะคะ หนีบตรงปกติก็หนีบนะคะหนีบ ส่วนอยากจะม้วนลอนเป็นหวีแกนร้อนอ่ะม้วนค่ะม้วน <laughs> อ่าม้วนนะคะ ม้วนเป็นลอนก็ม้วนไปนะคะอ่าสมมติว่าเสร็จแล้วแล้วกันเนาะนะคะ ก็ลอนชีก็จะออกมานะคะ คือน้องเกดชอบค่อนข้างชอบลอนอันนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างเล็ก แล้วก็พอถึงเวลาพอมันคลายเนี่ยมันก็จะพอดีนะคะ มานะคะ ต่อมาอีกอันนึงนะคะ ก็พอเราฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเราไม่เอาปุ๊บเราก็เก็บปั๊บแล้วเราก็มาเลื่อนสวิตช์อีกฝั่งหนึ่งตึ๊กนะคะ อีกฝั่งหนึ่งคือมันจะเป็นหยักๆนะคะ มันจะเป็นหยักๆแบบฟันปลาถี่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวหนีบให้ดูว่ามันเป็นลักษณะยังไง แล้ววิธีใช้ใช้ยังไงนะคะอ่ะหนีบป้าบนะคะ หนีบป้าบลงไป สังเกตไหมพอเราหนีบป้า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 บลงไปเนี่ย เห็นไหมผมมันจะเป็นรอยแบบฟันปลาถี่ๆอย่างเงี้ย คือเอาไว้ทำอะไร คือมันเอาไว้ทำข้างในหัวแบบนี้เพื่อนๆ อย่างนี้ คือเราแบ่งผมออกมานะคะ แบ่งแบ่งช่อข้างในออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็ทำที่โคนผม แล้วก็หนีบให้มันเป็นฟันปลานะคะ แล้วก็หนีบหลายๆชั้นนะคะ สังเกตดูไหมคะว่าตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นพองๆออกมานะคะ ส่วนข้างนี้จะแบนแป๊บไปเลย คือมันจะทำให้ผมเราแบบเป็น curl อันนี้แค่สองชั้นนะ แต่ว่าถ้าทำทั้งหัวเนี่ย ผมเราก็จะแบบหุยผมหนาจังเลยอะอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เวลายีเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะง่ายนะคะ แล้วมันก็จะไม่เห็น เพราะว่าเราทำอยู่ข้างใน แล้วเราก็เอาผมข้างนอกเนี่ยมาแปะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะพองออกมาแบบเนี้ย เห็นไหมแต่ข้างเนี้ยคือจะแบนแป๊บไปเลย เข้าใจปะคือมันใช้การแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ใช้กับลูกค้า เพราะว่าเราจะได้ง่ายขึ้นกับการทำผมนะคะ แล้วผมก็จะสวย ส่วนพี่คะ พับเก็บยังไงคะ ไหนพี่บอกพับเก็บได้ก็ดึงตรงนี้ นี่มันจะมีสวิตช์ด้านหลังนี้ ดึงลงมาไว้อย่างนี้ แล้วเราก็ดันตรงนี้ลงมา ก็เป็นการพับเก็บเข้ากระเป๋าค่ะ อุ้ยง่ายดาย เก๋มาก ฉันจะบอกให้ คือตอนแรกมาถึงเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ พอเสียบปลั๊กแล้ว เฮ้ยพี่ขาทำไมไฟมันไม่ขึ้น อันนี้กดปุ่มขึ้นเป็น high กดปุ่มลงสุดเป็น low นะคะ ปล่อยมันไว้อยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือการปิดเครื่องนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ สมมติน้องเกดเอา low แล้วกันนะคะ อันนี้มันยังไม่ร้อนดี เดี๋ยวรอร้อนก่อนดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ระหว่างรอให้ชีร้อนนะ ก็กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ สไลด์ลงชีก็จะเป็นแบบหนีบตรงนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ มาดูเรื่องหนีบตรงกันบ้างดีกว่า อันนี้เมื่อกี้เราแอบม้วนลอนไปนิดหน่อยนะคะ ก็โอเคหนีบตรงนะคะ ก็หนีบตรงนี้ปกติปะ เออ หนีบตรงก็คือหนีบตรงเนาะ ไม่งงเนาะ หนีบตรงเนาะ นะคะ อ่า ส่วนใครอ่ะ ถ้าอยากหวีตรง หวีตรงอย่างนี้ หวีตรงก็หุบมันกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็หวีตรงอ่ะ เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ หวีไปนะคะ อ่า ส่วนถ้าใครอยากม้วนลอนนะคะ ม้วนลอนอ่ะ บางคนม้วนลอนอาจจะอย่างนี้นะคะ เป็น curl แบบนี้ลงไป แล้วก็อาจจับม้วนนั่นนี่โน่นนะคะ อย่างนี้ แต่แต่ว่าน้องเกดคิดว่ามันมันอยู่ไม่ค่อยทนนะแบบเนี้ยนะคะ น้องเกดมีเทคนิคให้นะคะสำหรับคนที่เราเอ่อดูรีวิวน้องเกดนะคะ ก็อันนี้มันก็มันก็มันก็ของมันอยู่เงี้ยระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเทคนิคของน้องเกดก็คือ เราจะหนีบตรง เราจะหนีบตรงก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ม้วนอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ ให้ให้ตัวหนีบตรงนี้หนีบไว้นะคะ แล้วก็ม้วน อ่ะ สมมติว่าเสร็จแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ แล้วเราก็เปิดออกมาดูเห็นไหม ลอนชีจะสวยกว่า แล้วลอนชีจะติดทนกว่า อันที่แบบเป็นปกติ เข้าใจปะ จบไปนะคะ การสาธิตอันนี้นะคะ เวลาปิดก็เหมือนเดิม กดปุ่มตรงกลางนะคะ แล้วก็อ้ามันทิ้งไว้ก่อนนะคะ อย่าให้มันอมความร้อนเอาไว้เลยนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ เป็น Babyliss นะคะ กล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยนะคะ ก็ ก็พอเปิดมานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเปิดอันนี้ออกมาอีกทีนึงนะคะ ก็จะเจอกับพวกอุปกรณ์ไดนั่นนี่นู่นนะคะ มีทั้งหมดสี่หัวนะคะ แล้วก็จะมีหัวหนึ่งนะคะ ที่สามารถเอ่อปรับซ้ายปรับขวาหมุนเข้าหมุนออกของเราได้นะคะ แล้วก็มีความร้อน ลมร้อน ลมร้อนมาก แล้วก็ลมเย็นนะคะ หัวก็จะมีแบบนี้นะคะ หัวชอนชัย อ่ะแล้วก็หัวที่สามารถหมุนได้นะคะเป็นโลแบบว่าให้มี curl นะคะแล้วก็อ่ะเป็นหวีไดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นม้วนลอนเล็กหน่อยอะไรแบบนี้นะคะก็จะมีสี่หัวเท่านี้นะคะแล้วก็ตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นแบบนี้ หมุนได้ซ้ายขวาแบบนี้นะคะแล้วก็ปรับลมร้อนลมเย็นอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวลองลองให้ดูเนาะวิธีใส่นะคะก็ใส่อย่างนี้เลย กึกเข้าไปแบบนี้นะคะคือมันไม่ยากหรอกน้องเกดว่าเพื่อนๆทำได้อะนี่นะคะพอเราเสียบปลั๊กปุ๊บนะคะแล้วเราก็เปิดเครื่องนะคะอ่ะคือมันจะมีลมร้อนลมเย็นแล้วก็ลมร้อนมากอะไรแบบนี้นะคะคือจริงๆมันมีคู่มือบอกน้องเกดว่าเพื่อนๆอ่านตรงนี้เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะคะก็พอเปิดปุ๊บ แล้วก็กดปุ่มเนี้ยมันก็จะหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยอ่ะ เข้าใจปะ เวลาเราใช้เราก็เอากดไปเออมันก็หมุนไปทางของหน้าของชีนั่นแหละนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาเอาออกนะคะก็กดปุ่มตรงนี้นะคะแล้วเราก็ดึงนะคะซึ่งต้องระวังร้อนนิดนึงนะคะอ่าเรียบร้อยนะคะก็ปล่อยให้เขาหายร้อนแล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าเหมือนเดิมนะคะ